ขอต้อนรับเข้าสู่ Shark Gamer Thailand ครับ เราจะมาเล่น Call of Duty Vanguard ต่อเลย จ่าย พี ที่เก้านะครับ มา พี ที่สิบ อันนี้เราก็พยายามหนี sniper อยู่นะครับ ที่มันยิงเราตกเมื่อกี้ เฮ้ย เราต้องพยายามโหเฉืออากาศมาให้ได้ เพราะเราไม่มีปืนนะครับตอนนี้ เรามีแต่มีดอันเล็ก
Your precious Stalingrad is nothing to be proud of. Fuck!
เฮ้ย
Jesus!
แทงดิโหโดนตบครับท่าน เฮ้ย มันร่วงยังเนี่ยอ่ะมันไม่ร่วงว่ะมันหายไป เฮ้ยเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลงได้เหรอวะ เจ๋งอะ เปิดก่อนเปิดล่อมัน เปิดล่อมันเปิดล่อมัน แล้วก็นอนหมอบดูครับ เฮ้ย ไม่คิดเลยต้องมาแอบฟันสไนอย่างนี้ นี่มันอะไรวะเนี่ยปืนเราตกไปกระบอกเดียวไม่ใช่เหรอเรามีปืนไม่ใช่เหรอจริงๆอะ เอามันอยู่ไหนครับทีนี้ ลุ้นแล้วครับ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ว้าว อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอยู่ดีมันก็มาโผล่ข้างหลัง ไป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  โหเกือบไปไหมล่ะ ดีนะยังหลบได้นิดนึง ไหนมันจะมาทางไหน มันเห็นเราหรอวะ เอายังไงครับมันอยู่ไหน ผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเดินมาครับ ต้องใจเย็นรอมันหน่อย ลุ้นแล้วครับทีนี้ รีบเดินมาดิเว้ยมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นู่นว่ะ อยู่นู่นเลยนี่ว่ะ อยู่ฝั่งนี้เลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอืมล่วงดิเออแทงไปโอ้โหโดนตบอีกแล้วครับท่าน อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ ย
Running won't save you. You've already lost.
ทีนี้แหละ รอบนี้น่าจะได้ฆ่ามันนะครับ โห อะไรวะ แทงไปตั้งหลายรอบยังไม่ตายเหรอ อ่ะปิดเพลง เราได้ยินเสียงมันเยอะขึ้นครับ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับ ถ้าปิดเพลงได้ยินเสียงมันเยอะขึ้น ดูดิ เราลอดตรงไหนปุ๊บแล้วเหอะมันเห็นปุ๊บมันยิง มันยิงจนไฟไหม้เลยนะครับ ปืนอะไรจะขาดนั้น ปืนไฟปะเนี่ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ ไม่โผล่มาสักที อ๋อ เฮ้ย ออกไปได้แล้ว โอ้โหคิดว่ามัน คิดว่ามันจะอยู่ในนี้ ออกไปได้แล้วครับท่าน
You fucking Nazis will all die here in Stalingrad.
โว้ว เราจะฆ่ามันนะ ครับ มันน่าใกล้ตายแล้วแหละ ไป รอทับ รอทับ
You took everything from me.
เรามา ต่อใจพีที่เก้านะครับกำลังมันเลย
Now it's my turn.
แต่เราไม่มีปืนเท่าจังหวะนี้ ตามเลือดไปครับ ตามรอยเลือด มันคงเดินทางนี้ เราจะไปฆ่ามัน เราวิ่ง เราวิ่งไม่ได้ด้วยนะเอา
You won't find satisfaction in this.
มันจะตายแล้วครับ
It won't end with me.
อะไร
We'll destroy you all.
อุตส่าห์ปล่อยให้มาเดินมาตั้ง ไกล
You won't be doing anything.
หนีได้แค่นี้เหรอ
Not me. Herr, Herr Freisinger. He will finish what he started.
ให้มันพูดก่อน เฮ้ย พูดไร ไม่ได้นะ พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ พูดอย่างนี้ไม่ได้ เรียบร้อยครับ
All you've left me is this knife.
แทง ให้เข็ด
I could help you.
Incredible. You're all the same. I've killed more of you than I can count. And you all spout the same pathetic bullshit.
สัญลักษณ์นาซี
Freisinger. Is he supposed to scare me? Another piece of fascist filth. Don't worry. I'll hunt him down next.
อือหือ ถีบไหม ถีบลงไปไหม โว้
You thought you'd take my city and crush my people.
เอ อนี่ก็
You tried to break me,
ได้เลยครับ
but you failed.
You created Lady Nightingale. And now, she's destroyed you.
อื้อหือถีบตกเลยครับ จังหวะนี้มาเฮ้ย ตกลงมาจากฟ้า ตกใจเลย เฮ้ย นี่พระเจ้ามีจริงเหรอนี่
The infamous Lady Nightingale brought Stalingrad back from the brink.
เอาไม่ใช่ เออ ดังเลยครับท่าน อือหือ
Her actions inspired the Russians to take back their city and go on the offensive.
อย่างเงี้ยแหละมัน
Polina changed the course of the war for the Allies and her people.
มันมีชื่อเสียงเลยครับ
With that reputation,
Lady Nightingale
it was only a matter of time before we found her.
Lady Nightingale ว่ะ อื้อหือ โพลีนา ในเรื่องโพลีนาโคตรเจ๋ง
What would Freisinger want with a lowly officer on the Eastern Front?
กลับมาสู่ สถานการณ์ปัจจุบันแล้วนะ ครับ
What does it matter?
It matters a great deal to me, Fraulein.
แต่ภาพสวยมากเลยอะ ดูอีกทีก็แบบคิดว่าดูหนังอยู่
Nice lighter. From what I could gather,
ดูบุหรี่คุยกันเลยเหรอนี่
Freisinger was recruiting Steiner for some special project.
Project Phoenix.
Could be.
อืมมันใหญ่เราเราเรื่องจนแบบเอาบุหรี่ให้เราดูดเลยครับ
All I know is I was sent to kill Freisinger.
จากรุ่นข้าวฟิลซิงเกอร์เนี่ย
There's gotta be a better way out of here.
อึ้งเลย อึ้งเลย
There is no way out of here. Unless, of course, you have decided to do the intelligent thing.
Open that door back up, and I'll show you the intelligent thing.
เปิดประตูอยู่ นี้ ฉันจะกลับไปอัดแก
You can get me out alive?
What?
I can.
You two-faced bastard. All right. I'll tell you what you want to know.
อื้อหือ
Typical Aussie. No honor,
โดนต่อยไปทีนึงแล้วท่าน
no loyalty.
โอ้โห มีปัญหากันแล้ว
Break this up.
อืม
I ain't gonna be the next sacrifice in your crusade, Tommy.
I hope your plan was worth it.
ผมว่านี่เป็นแผนของนายนะ
Break a leg, Lucas.
I thought you'd be the one to put an end to your team's foolish agenda.
ว้าว ตาย เรียบเลยอ่ะ
You're killing each other now, are you?
ออกไปออกไป เฮ้ย ใครเป็นคนฆ่าวะ ภาพเหมือนจริงจัดอ่ะเหมือนดูหนังเลยอ่ะ What What the fuck
I know why you chose to cooperate.
อึ้งเลยอ่ะไอ้เมื่อกี้มันอึ้งเลยอ่ะ
I would not take orders from a Negro either.
You got it all wrong, mate.
I don't follow.
I don't care what colour his skin is.
อืมฉันไม่ตามใครและฉันก็ไม่แคร์ด้วยนะว่านายใส่ ชุดเครื่องหมาย
Haven't you heard about the Aussies and the Brits?
อะไร ใส่ชุด ระดับไหนครับ
We were the pieces of shit flushed down the Crown's dunny.
Yes, yes, of course, but your nations are allies.
It was more like master-servant. I did what I did because to every Brit, folks like me are expendable.
อือหือ
Insubordinate,
โกบ็อก
churlish, no stranger to a prison cell. That's Lucas.
เป็นเรื่องราวของ
You had to credit the S O E.
ไอ้นี่บ้างครับ
They were very good at spotting talent in the unlikeliest of places.
ลู คัส ลูคัส
And Lucas had talent. He was a skilled demolitionist with an explosive temperament
วาง ระเบิดลูคัสกำลังวางระเบิดต้องดักใครแน่นอน
and a sharp tongue. Out there in the desert, the rats of Tobruk were like a family.
เนี่ยเขาอยู่พวกนี้เหมือนเป็นครอบครัว
Unfortunately, they never did figure out how to get along with the brass.
ต้นกำเนิดของลูคัสนะครับ
Today, princess.
ว้าว เฮ้ย
I'm so
ป๊อกอะไรวะเนี่ยไม่ใช่
I'm so sorry.
<laughs> ดัมมี่ปะเนี่ย
Of course you are, Your Highness.
เฮ้ย
Hey, Bluey, wake up. You're going to want to see this one.
ว้าว ตื่นตื่นถึงตานายแล้ว
Me, play the damn cards.
เวนเอ้ยไหนต้อง
Des.
วางไพ่นะ
Read 'em and weep.
Oh,
โอเค
fucking donkey! No way!
เวนเอ้ยไม่มี
Hurry the bloody hell answer at your post!
ทาง เฮ้ยทำไมพวกนายมาเล่นอะไรอยู่แบบนี้
Muck around. Major, convoy's approaching.
Right. You rats follow me.
ได้
Try and act like real soldiers for once.
พวกนายตามฉันมา แล้วทำให้เหมือนจริงจังกับทหารหน่อยเถอะ
Yes, sir. No, sir. Three.
<laughs> ล้อเลียนครับท่าน
Ah, what a way to stand up to him, Bluey. Good job, buddy.
Fuck off, Des.
What's Des even doing here in the first place, huh?
He's a major. He can do whatever he wants.
ไป เช็คปืนดีๆ
You're lucky.
เช็คกระสุนด้วย
I was about to make the comeback.
มีปืนอะไรบ้างโอ้โหนี้ ลูกโม่โอเค
Shut up, Des. You've never beat me at anything.
ได้อยู่
What? Oh, mate, pull the other one.
ไปครับท่าน หืม มา เป้าหมายออกมาใช่ไหม
Explosives are ready.
Lucas and I set them ourselves.
ยังไงเป้าหมายเรา
Sir?
Man your position. The timing must be perfect. I need you all to focus.
You got eyes on them? Quiet over there. Hang on now. What's that in the lead?
Be quiet.
โอเค
I suppose
เราต้องรอมาก่อนนะครับ
I'll do the honors then.
That's a tank.
I know.
มาแล้ว เต็มตัว ใช้ลูกโม่ยิงแม่งเลย
We hit the treads. That's the only way to stop it.
I need to focus.
Wait for the treads though, yeah?
เฮ้ยโฟกัสไว้ โอ้สวยงาม มันตรงเนี้ยละ
Have they seen us yet?
ยิงเลยไหม
Quiet, everyone. Stay.
เงียบไว้ ฉันบอกให้เราเงียบๆไว้ว่ะ
Banger into that tank's hatch.
อ๋อเราทำลายพวกนี้เพื่อให้หยุดทางเดินของมัน ออกไป ว้าว โหสวยงามว่ะเราต้องโยนให้เป๊ะ ไปไปไป ยิงยิงยิง สวยงามครับท่านบุกกันแล้วบุกกันแล้ว ว้าว ตรงนี้สิเอาระเบิดอีกลูก อือสวยงามครับท่านรถระเบิดกันเลยทีเดียว เฮ้ยมันยิงจากทางนู้น ต้องระวังให้ดีสอยสอยสอย สอยสอย อืออะไรวะน่ะ ว้าว สอยซี่ระยะไกลก่อนเลย เฮ้ย โห ไม่ไม่ค่อยได้ยิงปืนนี้ครับ เลยเป้ามันเลยงงง วะ ไหน เฮ้ยแสงไฟมันปิดตาว่ะเอาระเบิดไปเคลียร์ นี่ไง สวยงาม เรียบร้อย ไปไปไปเขายึดพื้นที่ เขายึดพื้นที่ทุกคน เฮ้ยนี่ไงโหมันลงมาอีกโหมันมาอีกกำลังเสริมกำลังเสริม กำลังเสริม หืมหืมหืมมันยิงเราผ่านหินเลยป่ะเนี่ย ว้าวสวยงาม เอาลูกโม่มาเปลี่ยน จะหนีไปไหน เดี๋ยวกระสุนหมดเอ้ยไม่ใช่ ไอ้นี่หมด ระเบิดหมดครับท่านอือหืออันนี้ผมเล่นไปด้วยก็ พากไปด้วยนะครับ คำไหนผิดไปก็ขอประทานอภัยนะครับอือหือมา ต่อเลย ท่านผู้ชม ว้าว ยอดมาก
Cease fire! Cease fire!
I was just warming up.
จบแล้ววะ
Clear these trucks.
ใครร้องอะไรอยู่ มีคนร้องด้วย เช็คของเคลียร์พื้นที่ อ้าว เออกระโดดเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตกใจหมดโอ้โหว้าวว้าวว้าวมันฆ่าเพื่อนเราเฮ้ย รีบยิงรีบยิงอื้อหือ
Didn't get very far.
มาเป็นจุดศูนย์เจ็ดเลย
Half the supplies we wanted.
มันไม่รีบฆ่ามันวะเมื่อกี้
Sir, there's still one truck down the ridge.
เวนเอ้ย
Take some rest and get after them.
เพิ่งเล่นไพ่กันเมื่อกี้เอง
Let's go! Thank you for sniffing around the dirt.
โอ้ไอ้เช่นนี้มันก็สั่งเหลือเกินไม่เป็นห่วงเพื่อนเลยเหรอ เราอยู่นี่กันนะ ไป อือหือเอ๊ะหรือว่าคนที่เล่นไพ่มันคือสามคนนี้วะไม่ใช่เมื่อกี้หน้าตาคล้ายกันเลยนะ
That'll take a fucking night.
ไป ตามมันไปครับท่าน โหมันตก ว่ะ
Told you they didn't get far.
ขับรถโง่มากขับรถตก
Watch out, one's still alive.
We can fix that.
โอเค ไปเช็คของ
Good
ว้าว
Kraut.
ลูแคท
One dead in the truck. Other wanker must have run off.
โอเค
Then we find him.
เก็บของเก็บระเบิดมาใช้แล้วก็เปลี่ยนเฮ้ยเพิ่งบอกเนี่ยนะเพิ่งบอกปุ่มเนี่ยนะ
Follow him.
Fucking genius idea, Jacobs.
อ่ะมันบอกให้เราตามว่ะ
Sir, to you, Private.
The name's Joyce.
ได้ตามก็ได
That's Lucas.
้
And neither of us give a fuck about your rank. We all know about you, Jacobs. Us rats pay attention more than you think.
อือหือที่นี่มันช่างเป็นสงครามจริงๆ ไป เดี๋ยวรอช้า เราต้องแปลงเป็นทีมตามหลังมา
Quiet. Do you hear?
เฮ้ย ใจเย็นไว้ เงียบๆไปก่อน
Who's he shouting to? This way.
ใครวะน่ะ ไหน มึงมีกงมีกล้องบ้างไหมวะ เฮ้ย
Bloody hell. Wait!
เฮ้ย
This ain't on our maps.
โอเวนเอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
For this.
เฮ้ยมอบมันบอกให้เรามอบว่ะ
You got me and Lucas.
อันตรายอันตรายพวกนี้
Sie brechen aus! Jetzt!
หมอบเนียนๆไอ้ขโมยคงไม่เห็นเราใช่ไหม เราต้อง
Down. Don't let them see you.
เฮ้ยเราต้อง เราต้องไปไอ้นี่ว่ะยึดไอ้เนี่ยเสาเนี่ยก่อนอะไม่งั้นมันเห็นเราแน่อะ เราไม่ได้สไนมาด้วย
Lucas, cook a banger. Get these krauts to wake up.
โอ้มันบอกให้เราหลบอยู่ที่บังเกอร์ก่อน
Yeah, here we go!
เฮ้ยไปเลย โอ้โห มันมาขนาดนี้แล้วโอ้แป๊บมันเห็นเราแวบๆ เฮ้ยเปลี่ยนแม็กก่อน เอาอันตรายว่ะอันตราย อันตราย เฮ้ยระเบิดอือหืออือหืออือหือขอวิ่งกลับทางเดิมได้ไหม ใจเย็นดิวัยรุ่น ใจเย็นใจเย็น เลยไม่ทีตัว อือหือเยอะนักหรอ เฮ้ยระยะไกลก็มีอือหือล่วง ล่วง โหเป้านี้แม่งเล็งยากว่ะ ล่วง อือหือ เป้านี้แม่งเล็งยากดีว่ะเฮ้ย ปาระเบิดควันไประเบิดควัน เบิดควันหรือระเบิดอะไรวะเนี่ย อือหืออันตรายมากเลยพวกนี้ เป้าแม่งก็เสือกเล็งยาก ไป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 เคลียร์พื้นที่แต่จุด เคลียร์พื้นที่แต่จุด ยิงข้างบนก็ยิงง่ายดีครับ อือหือเร็ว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  โว้ยนั่นก็ยิงเราอย่างเดียวเลยอันตรายมาก กระสุนมีสิบเก้านัดใช้ใช้สอยยังประหยัด อะไรอือหือ มาปุ๊บเก็บเก็บกระสุนเก็บกระสุน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หลบก่อน ขอเปลี่ยนแม็กก่อน อือหือ ว้าว ใจเย็นดิวัยรุ่น ขึ้นมาข้างบนแล้วมา อือหือล่วง
That's how you win a war!
ล่วงไหมเฮ้ยเจ๋งว่ะ เก็บหมดครับท่าน เกือบไปไหมล่ะ เปลี่ยนปืนก่อนเลยโหเออต้องปืนงี้ ว้า เพิ่งขึ้นมาใช้ มา ดูแผนการมันสิ เป้าหมายมันคืออะไร
Hey, I found something.
เอ้ยฉันว่าฉันเจอว่ะ
You read Kraut?
A little.
ดูนี่สิ จริงเหรอวะ
It looks like one of Rommel's officers checked through here to visit a camp up the way. I don't know what kind, I don't recognize these symbols.
And we go take a look.
The Krauts just lit up the sky. More could be coming. No, we return to base, report to the Major.
We can't report a thing if we don't know what it is. That wouldn't be good soldiering, Jacobs.
Fine. We'll scope it out. Let's tread quietly this time.
โอเค ขอให้ทุกอย่างเงียบๆแล้วกัน เออ เราต้องมันบอกให้เราไป นี่ไง เก็บเสียง โอ้ใช้ได้เลยอย่างเงี้ย แหละ
This road should take us directly to the camp.
ไป เตรียมตัวครับท่าน โอเคครับต้องผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากตาม Shark Gamer Thailand ด้วยครับ ขอบคุณครับ